รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เรามีข่าวสารสุดยอดตลาดต้นแบบ Premium Market กรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากคุณผู้ชมค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดง ได้จัดพิธีมอบป้ายตลาด Premium Market ของกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่ผู้ประกอบการตลาด และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่สำนักงานเขต โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทวิดากมลเวช รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธาน ในพิธีมอบป้ายตลาด Premium Market ของกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับผู้ประกอบการตลาด และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่สำนักงานเขต สำหรับผู้ร่วมพิธีในวันนี้ประกอบด้วยแพทย์หญิงปานฤดีมโนมัยพิบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักอนามัย ผู้บริหารสำนักอนามัย และสำนักงานเขต ผู้ประกอบการตลาดและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้ให้ความสำคัญกับสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงมอบหมายให้สำนักอนามัยและสำนักงานเขต ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร ควบคุมกำกับดูแลสถานประกอบการด้านอาหารรวมถึงตลาดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ให้ถูกสุขลักษณะและปฏิบัติตามกฎหมาย โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ดำเนินการพัฒนาตลาด ให้ได้มาตรฐานตลาด Premium Market ของกรุงเทพมหานครทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านสุขลักษณะสถานประกอบการ สอง ด้านคุณภาพอาหาร สาม ด้านผู้สัมผัสอาหาร สี่ ด้านการบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ ห้า ด้านการป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถเป็นต้นแบบให้กับตลาดอื่นได้ เพื่อเป็นการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานตลาดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในด้านอาหารปลอดภัยของกรุงเทพมหานคร โดยมีผู้ประกอบการตลาดที่ได้รับมอบป้ายตลาด Premium Market ของกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ ตลาดสามย่านเขตปทุมวัน ตลาดศูนย์การค้ามีนบุรีเขตมีนบุรี ตลาดเวิลด์มาร์เก็ต เขตทวีวัฒนา ตลาดบองมาเช่ มาร์เก็ตพาร์ค เขตจตุจักร ตลาดฟู้ดวิลล่า เขตตลิ่งชัน และตลาดบางขุนศรี เขตบางกอกน้อย และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่สำนักงานเขตทั้ง หก เขต คือ เขตปทุมวัน เขตมีนบุรี เขตจตุจักร เขตทวีวัฒนา เขตตลิ่งชัน และเขตบางกอกน้อย เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ประกอบการตลาด และเจ้าหน้าที่ ที่สำคัญคือเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้บริโภค
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ